โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมายังปันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
จตุปัตตยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัตตยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
กันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
ปุตตาปิโต
ปุตตาปิตุ
อาดีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานัง
ยาตตานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
ตายา
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอให้สงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
รับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีนายสยา
มีนายชัยยา
เวียงอิน
เวียงอิน
ผู้จะละโลกนี้ไปแล้ว
ผู้ละโลกนี้ไปแล้ว
ถ้าวิญญาณตกทุกข์
ถ้าดวงวิญญาณตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าวิญญาณถึงสุข
ถ้าดวงวิญญาณถึงสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเท
ตลิอดกาลนานเทอญ
ด